Cyber City Digital Life
Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ Cyber City ของเราแล้วนะครับ เราไปอัปเดตข่าวดีๆที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ
ส่งท้ายปลายปีกับโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ ยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนซับบอนวิทยาคม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ตลอดระยะเวลา สี่ ปี กลุ่ม อีซูซุในประเทศไทย ได้ร่วมแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด ส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดแบบครบวงจร ให้กับโรงเรียนต่างๆ ปีละ หก โรงเรียน รวมแล้วเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง เป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมของ อีซูซุ มุ่งมั่นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยที่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไป ตามปรัชญาการดำเนินธุรกิจหรือวิถี อีซูซุ นั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนา กลุ่ม อีซูซุ ในประเทศไทย มิสเตอร์โทชิอากิ มาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยคุณวิลาวัลย์ไทยสงคราม ผู้อำนวยการสำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล ต่อปณิธานในการส่งมอบน้ำดื่มสะอาดในครั้งนี้ค่ะ ทำเอาน้องๆนักเรียนรวมถึงชาวบ้านในชุมชน ที่ต่อไปพวกเขาก็จะมีน้ำดื่มสะอาดสำหรับการบริโภค อิ่มบุญ อิ่มใจกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตในชุมชนให้ดีขึ้นจริงๆค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญร่วมช็อปชิมชม ในงานโอท็อปภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ หกถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา พบสินค้าโอท็อปชั้นนำจากทั่วประเทศกว่า สามร้อย บูธ สินค้าภูมิปัญญาจากท้องถิ่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรม การประกวดลูกทุ่งโอท็อป และการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ ซื้อสินค้าโอท็อปในงาน ร่วมลุ้นรับรางวัลมากมาย อาทิ โทรศัพท์มือถือ สร้อยคอทองคำ รถจักรยานยนต์ งานโอท็อปภูมิภาค สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดใหญ่ใน ห้า จังหวัด อุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น ภูเก็ต และเชียงใหม่ จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของผมและรายการ Cyber City แล้วนะครับ รับรองว่าสัปดาห์หน้ายังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโลกไอทีมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับพบกันได้ครับทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ